สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่ผมว่าน่าจะโดนใจคนทำงานหลาย ๆ คนเลยนะครับ เรื่องของcareer playbook หรือแผนที่การทำงาน
อืม
ที่ว่ากันว่าถ้ารู้บทเรียนสำคัญสำคัญพวกนี้เร็วเท่าไหร่เนี่ยชีวิตการทำงานก็จะไปได้ไกลขึ้น มีความสุขมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ เป็นเหมือนแก่นความรู้ที่ไม่ได้มีสอนในตำราเนาะ แต่มันมาจากการตกผลึกประสบการณ์ล้วนๆเลย
ใช่ครับ ซึ่งมันครอบคลุมตั้งแต่การมองเข้าไปข้างในตัวเอง ไปจนถึงการมองออกไปข้างนอกเลย
เป็นการวางกรอบความคิดเชิงกลยุทธ์เลยค่ะ เพื่อให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืนในเกมอาชีพที่ โอ้โห เปลี่ยนเร็วมากยุคนี้
งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นที่สุดเลยนะครับ คือข้างในตัวเอง
ได้เลยค่ะ
ประเด็นแรกคือการตอบให้ได้จริง ๆ ว่า เราอยากได้อะไรกันแน่
อือหือคำถามใหญ่มาก
ใช่ครับ แล้วมันมีคำถามที่ตามมา ซึ่งผมว่าอาจจะสำคัญกว่าอีกนะ คือเราพร้อมจะจ่ายราคาเพื่อมันแค่ไหน
โอ้ยอันนี้จริงที่สุดค่ะ
อย่างถ้าอยากเป็นเบอร์หนึ่งขององค์กร รางวัลมันใหญ่ แต่ราคามันก็สูงลิบเลย
ทั้งเวลา ทั้งความเครียด
ใช่ครับ ชีวิตส่วนตัวนี่แทบไม่ต้องพูดถึง
แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเป้าหมายพวกนี้มันไม่ใช่แบบสัญญาตลอดชีวิตนะคะ
อ๋อ ยังไงครับ
ตอนเราอายุ 25 ความทะเยอทะยานอาจจะเต็มร้อยเลย อยากเป็น CEO
ไฟแรงมาก
ใช่ค่ะ อยากพิชิตโลก แต่พออายุ 35 มีครอบครัว มีลูก
เงื่อนไขในชีวิตมันเปลี่ยนไป
ถูกต้องค่ะ บางทีการได้กลับบ้านไปกินข้าวกับลูกทุกวันอาจจะมีความสุขมากกว่าตำแหน่งใหญ่โตที่ต้องประชุมถึงเที่ยงคืนก็ได้
การเปลี่ยนใจแบบนี้เลยไม่ใช่ความล้มเหลว
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือความสำเร็จในการเข้าใจตัวเองในเวอร์ชั่นที่อัปเดตแล้วมากกว่า
โอ้โห ชอบคำนี้มากเลยครับ เวอร์ชั่นที่อัปเดตแล้ว เหมือนกับว่าเราต้องคอยเช็คกับตัวเองบ่อยๆ ว่า ตอนนี้เรากำลังจ่ายราคา เพื่อเป้าหมายของเวอร์ชั่นไหนอยู่
ใช่ค่ะ เวอร์ชั่นปัจจุบันหรือเวอร์ชั่นเมื่อ 5 ปีที่แล้ว
เพราะถ้ามันไม่ตรงกันเมื่อไหร่ นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของความ burnout
จริงค่ะ มันคือการ sync เป้าหมายในใจกับการกระทำในชีวิตจริงให้ตรงกันอยู่เสมอ
โอเค พอเรารู้แล้วว่าอยากได้อะไร พร้อมจ่ายราคาแค่ไหน คำถามต่อมาคือ แล้วเราควรจะไปยืนอยู่ตรงไหนขององค์กรดีล่ะ
อืม
ซึ่งนี่คือประเด็นที่ 2 ครับว่า การที่เราทำอะไร และอยู่ตรงไหนในบริษัทเนี่ยส่งผลต่อการเติบโตอย่างมหาศาล
ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับคำแนะนำที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าให้พยายามไปอยู่ในส่วนงานที่หาเงินหรือสร้างรายได้หลักให้บริษัทโดยตรง
แนวคิดเบื้องหลังคือ ส่วนงานนั้นมักจะเป็นส่วนที่องค์กรเก่งที่สุด มีทรัพยากรลงไปเยอะที่สุด
เป็นหัวใจของบริษัทว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นธนาคารก็คงเป็นฝ่ายสินเชื่อ หรือว่านิชธนกิจ
ถ้าเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ก็ทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์
ถูกต้องค่ะ พอเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราจะได้เรียนรู้แก่นของธุรกิจจริง ๆ แล้วโอกาสเฉิดฉายมันก็เยอะกว่า
แต่ผมสงสัยนิดนึงครับ
ค่ะ
ว่าแล้วสาย support ที่เก่งมากๆล่ะครับ อย่างการตลาด การเงินหรือ HR เนี่ย จะไม่มีโอกาสขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเลยเหรอครับ
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และมันก็มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจอยู่ อย่างในธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภค หรือ FMCG ที่การแข่งขันสูงมาก กำไรต่อหน่วยไม่เยอะ
ครับ
หลายครั้งเราจะเห็น CFO หรือคนสายการเงิน ก้าวขึ้นมาเป็น CEO ได้เลย
อ้าว เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะในธุรกิจแบบนี้ค่ะ การบริหารกระแสเงินสด การคุมต้นทุน การตั้งราคาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ฝ่ายสนับสนุนแล้ว แต่มันคือความสามารถในการแข่งขันของบริษัทเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องมองให้ออกว่าตัวขับเคลื่อนของธุรกิจนี้คืออะไร แล้วเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น
ใช่เลยค่ะ
ในทางกลับกันถ้าเป้าหมายเราคืออยากได้ความมั่นคง ไม่ได้อยากโตเร็วมาก
อืม
การไปอยู่ในส่วนงานที่ไม่ใช่จุดชี้เป็นชี้ตาย ก็อาจจะแรงกดดันน้อยกว่า แต่ก็ต้องยอมรับว่าโอกาสโตแบบก้าวกระโดดก็น้อยลงไป
ถูกต้องค่ะ มันคือการเลือกบทบาทให้ตรงกับเป้าหมายของเราอีกนั่นแหละ
การเลือกที่ยืนในบริษัทนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ แต่มันทำให้ผมคิดต่อไปอีก step เลยนะ ว่าบางทีการเลือกบริษัทที่ถูก อาจจะยังไม่สำคัญเท่ากับการเลือกอุตสาหกรรมที่ถูกตั้งแต่แรก
โอ้โห อันนี้อาจจะทรงพลังที่สุดเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่คือประเด็นที่ 3 เลยคือ การเลือกอยู่ในอุตสาหกรรมที่มี high leverage
ใช่ค่ะคำว่า high leverage นี่สำคัญมาก มันคือแนวคิดที่ว่าถ้าเราใส่แรงลงไปหนึ่งหน่วยเท่ากัน ในบางอุตสาหกรรมเราอาจจะได้ผลลัพธ์กลับมา 10 หน่วย หรือ100หน่วย
ในขณะที่บางที่อาจจะได้แค่หนึ่ง หรืออาจจะติดลบด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ มันคือการเลือกสนามรบให้ถูกตั้งแต่ก่อนจะเริ่มออกรบเลย
เหมือนคำพูดของจอห์น เอฟ เคนเนดีที่ว่า "A rising tide lifts all boats."
เวลาน้ำขึ้น เรือทุกลำก็ลอยสูงขึ้น
ใช่เลย ไม่ว่าเรือเราจะเล็กจะใหญ่ ถ้าอยู่ในกระแสน้ำที่กำลังขึ้น ยังไงก็ลอยสูงขึ้นไปด้วยกัน
แต่ถ้าเราพยายามพายเรือทวนน้ำในอุตสาหกรรมที่กำลังถดถอย
ต่อให้เป็นนักพายที่เก่งที่สุดในโลก ก็อาจจะเหนื่อยเปล่า
ในยุคนี้ก็คือ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี AI พลังงานสะอาด หรือ wellness
ที่มีเมกะเทรนด์ของโลกรองรับอยู่
ใช่ค่ะ การเติบโตมันสูงมากจนเปิดโอกาสให้คนธรรมดาสร้างความสำเร็จแบบก้าวกระโดดได้ง่ายกว่า
ทีนี้คำถามที่ผมว่าหลายคนคงอยากรู้คือ แล้วถ้าเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่ high leverage มา 5 ปี 10 ปีแล้วล่ะครับ
อืม
มันฟังดูน่าท้อใจนะ แปลว่าเราควรจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปเริ่มใหม่เลยล่ะครับ
เป็นประเด็นที่ต้องคิดดีๆ เลยค่ะ มันไม่ใช่การบอกให้ทุกคนลาออกพรุ่งนี้แต่มันเป็นการกระตุกให้คิดว่าเราจะเชื่อมโยงทักษะที่เรามีอยู่
ครับ
เข้ากับอุตสาหกรรมที่กำลังโตได้ยังไงมากกว่า
อ๋อ
เช่น ถ้าคุณเป็นนักบัญชีในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ที่อาจจะซบเซา คุณอาจจะไม่ต้องทิ้งทักษะบัญชีนะคะ แต่ลองมองหาตำแหน่งบัญชีในบริษัทฟินเทคหรือบริษัทเกมดูไหม
คือแก่นทักษะยังอยู่แต่เราย้ายสนามรบ
ถูกต้องค่ะ มันคือการ pivot อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การ abandon หรือทิ้งทั้งหมดไป
อือหือ เป็นมุมมองที่ดีมากครับ เอาทักษะเดิมไปใช้ในสนามใหม่ที่ดีกว่า พอพูดถึงการเข้าสนามใหม่ มันก็อดนึกถึง ตั๋วเข้าสนามไม่ได้เลยครับ ใบปริญญา
คำถามคลาสสิก
ใช่ครับ ในยุคนี้มันยังสำคัญอยู่ไหมครับ
คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะคะ คือสำคัญแค่จังหวะแรกเท่านั้นค่ะ
แค่จังหวะแรก
ใช่ค่ะ ใบปริญญาเหมือนพาสปอร์ต มันจำเป็นสำหรับการเคาะประตูในตอนแรก โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีระบบคัดกรองเบื้องต้น แต่ต้องเข้าใจว่าบริษัทไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ค่ากระดาษแผ่นนั้นนะคะ
เข้าใจให้ความสามารถในการสร้างผลงานของเรา
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่าใบปริญญาช่วยให้เราได้โอกาสไปนั่งที่โต๊ะสัมภาษณ์
ใช่
แต่หลังจากนั้นคือเกมที่วัดกันด้วยฝีมือล้วน
ล้วนๆเลยค่ะ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ในโลกที่ความรู้ใหม่เกิดขึ้นตลอด ของเก่าก็หมดอายุเร็วมาก ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือ learnability กลายเป็นตัวชี้วัดที่มีค่ามากกว่าความรู้ที่เคยเรียนมาในอดีตอีก
ๆคือความอยากรู้อยากเห็นอาจจะสำคัญกว่าความรู้ที่มีอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ บริษัทสมัยใหม่มองหาคนแบบนั้นมากกว่าคนที่จำตำราได้แม่นๆ
พอพูดถึงการเรียนรู้และการเติบโต ผมชอบการเปรียบเทียบหนึ่งมากเลย ว่าการเติบโตในสายอาชีพมันเหมือนการอัปเดตซอฟต์แวร์
อืม เห็นภาพเลย
เราต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่เรื่อยๆ แต่ประเด็นสำคัญคือ ทุกครั้งที่อัปเดตมันมักจะต้องลบฟีเจอร์เก่าบางอย่างทิ้งไป
เป็นการเปรียบเทียบที่จริงมากค่ะ ฟีเจอร์เก่าที่ว่านี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ ตั้งแต่นิสัยบางอย่างที่เคยทำให้เราสำเร็จในตำแหน่งเก่า แต่กลับเป็นอุปสรรคในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น
อือหือ จริง
หรืออาจจะเป็นความรู้ชุดเดิมที่มันใช้ไม่ได้แล้ว และที่ยากที่สุดนะคะ อาจจะหมายถึงการต้องทิ้งกลุ่มเพื่อนหรือ connection บางกลุ่ม ที่ไม่ส่งเสริมให้เราเติบโตไปข้างหน้า
โห เรื่องหลังนี้ฟังดูใจร้ายเหมือนกันนะครับ การต้องทิ้งผู้คนไว้ข้างหลังเนี่ย
มันฟังดูเย็นชานะคะ แต่มันไม่ใช่การตัดคนแบบไร้เยื่อใย แต่มันคือการจัดลำดับความสำคัญของพลังงานและเวลาที่เรามีอย่างจำกัด
ถ้าอยากจะบินให้สูงขึ้น ก็ต้องสลัดน้ำหนักส่วนเกินออกไปบ้าง
ใช่ค่ะ มันอาจจะเจ็บปวดในระยะสั้น แต่จำเป็นสำหรับการเติบโตในระยะยาว คือการยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถพาทุกคนไปกับเราได้ตลอดการเดินทาง
การต้องทิ้งบางอย่างเพื่อไปต่อ มันเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองการทำงานไปเลยครับ นั่นคือธุรกิจคือทีมกีฬาไม่ใช่ครอบครัว
ประโยคนี้แรงแต่จริงมากค่ะ
ใช่ครับ ตอนแรกผมได้ยินก็ตกใจ แต่พอฟังคำอธิบายแล้วมันสมเหตุสมผลมาก
เพราะคำว่าครอบครัวมันมีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขหรือ unconditional love แฝงอยู่
เราไล่พี่น้องออกจากครอบครัวไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำผลงานไม่ดีแค่ไหน แต่ธุรกิจไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาบนหลักการนั้น ธุรกิจถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผลการดำเนินงานหรือ performance
การเปรียบเทียบกับทีมกีฬาเลยเหมาะสมกว่ามาก
ที่สุดเลยค่ะ ในทีมกีฬาอาชีพทุกคนรักกันนะ แต่เป้าหมายสูงสุดคือชัยชนะของทีม
โค้ชต้องเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนาม
ต้องมีวินัย และถ้าผู้เล่นคนไหนฟอร์มตก ก็อาจจะต้องนั่งเป็นตัวสำรอง หรือย้ายทีม เพื่อให้ทีมโดยรวมแข็งแกร่งและไปต่อได้
พอเรามองแบบนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดเราไปเลยนะ
เปลี่ยนเลยค่ะ
ในฐานะพนักงานเราต้องมองตัวเองเป็นนักกีฬามืออาชีพ ที่ต้องรับผิดชอบฟอร์มตัวเอง
ต้องฝึกซ้อมพัฒนาทักษะอยู่เสมอ ไม่ใช่คิดว่าอยู่มานานแล้วตำแหน่งจะมั่นคง
และในฐานะผู้นำก็ต้องกล้าตัดสินใจปรับเปลี่ยนผู้เล่น โดยยึดผลประโยชน์ของทีมเป็นที่ตั้ง
ไม่ใช่ความสัมพันธ์ส่วนตัว
งั้นถ้าใช้ตรรกะนี้ให้สุดทาง มันก็หมายความว่า แม้แต่ตัว CEO ที่เป็นเหมือนกัปตันทีม ถ้าถึงจุดหนึ่งที่ฟอร์มไม่ดี หรือนำทีมไปสู่ชัยชนะไม่ได้
ก็ควรจะต้องถูกเปลี่ยนตัวโดยเจ้าของทีม ซึ่งก็คือบอร์ดบริหารค่ะ
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือความเป็นมืออาชีพในระดับสูงสุด
การยอมรับความจริงข้อนี้ได้ จะทำให้เราเจ็บปวดน้อยลงเวลาองค์กรมีการเปลี่ยนแปลง และทำให้เราโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้เล่นที่มีค่าที่สุดสำหรับทีมเสมอ
และในฐานะนักกีฬามืออาชีพบนสนามธุรกิจนี้ หน้าที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกซ้อม ซึ่งก็มาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คืออย่าหยุดขยี้ทักษะที่ตัวเองเก่ง
อืม
ยิ่งเก่งอยู่แล้ว ยิ่งต้องลงลึกให้คมขึ้นไปอีก
กับดักที่อันตรายที่สุดของคนเก่งคือการคิดว่าตัวเอง เก่งแล้วและหยุดพัฒนาค่ะ
ในโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้ การยืนอยู่กับที่ก็เท่ากับเรากำลังถอยหลัง
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นนักเล่าเรื่อง โปรแกรมเมอร์ หรือนักการเงิน ถ้าเราหยุดลับคมดาบของตัวเองเมื่อไหร่ ไม่นานก็จะมีคนที่ดาบคมกว่าเข้ามาแทนที่
ผมนึกถึงเรื่องเล่าของคุณต่อธนัญชัย ผู้กำกับโฆษณามือทองของไทยเลยครับ
ค่ะ
ที่แม้จะประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว แต่ก็ยังเลือกที่จะเดินไปทำงานแทนการขับรถ
อ๋อ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
เหตุผลก็เพื่อจะได้คุยกับคนจริง ๆ ตามท้องถนน ได้เห็นชีวิต ได้ฟังปัญหาของพวกเขา
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้จากโลกรอบตัว เพื่อเติมวัตถุดิบให้งานตัวเอง
ใช่เลยครับ
และการเรียนรู้นี้ไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่ในสายงานตัวเองด้วยซ้ำนะคะ
ยังไงครับ
นั่นอาจจะเป็นขั้นกว่าของการพัฒนาตัวเองเลยก็ได้ค่ะ นักการตลาดที่อ่านหนังสือจิตวิทยาหรือประวัติศาสตร์ ก็อาจจะได้มุมมองในการเข้าใจมนุษย์ที่ลึกซึ้งกว่าคนอื่น
วิศวกรที่ศึกษาเรื่องการออกแบบหรือศิลปะ ก็อาจจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่สวยงามและใช้งานง่ายกว่า
มันคือการผสมผสานความรู้ข้ามศาสตร์ เพื่อสร้างความแตกต่างและชั้นเชิงที่ไม่เหมือนใคร
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ตั้งแต่การเข้าใจตัวเอง การเลือกอุตสาหกรรม การปรับตำแหน่ง ไปจนถึงวิธีคิดแบบนักกีฬาอาชีพ
อืม
มันร้อยเรียงกันเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวเลยนะครับ ว่าความสำเร็จในอาชีพมันไม่ใช่แค่เรื่องของความขยัน
แต่มันคือผลลัพธ์ของการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่เฉียบคมในทุกๆย่างก้าว
ใช่เลยครับ มันคือการทำงานหนักอย่างฉลาด
และเมื่อพูดถึงการไม่หยุดเรียนรู้ โดยเฉพาะในยุคที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทในทุกอย่างที่เราทำคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ
ครับ
ถ้าทักษะที่เรามีอยู่ตอนนี้อีกไม่นาน AI อาจจะทำได้ดีกว่า แล้วทักษะอะไรล่ะ ที่ไม่ใช่แค่ทักษะที่เราเก่งอยู่แล้ว แต่เป็นทักษะใหม่ที่ AI ยังทำแทนไม่ได้ และจะเป็น high leverage skill หรือทักษะที่สร้างผลตอบแทนมหาศาลให้กับเราได้ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า